ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องสุขุทุกคนนะครับ กลับมาพ้อกัน กับอีกคลิปนี้นะครับเป็นออมสิน อ่าซึ่งพี่น้องก็ได้ขอเข้ามานะครับ ออมสิน ก็ผมบ่ได้บวกให้เบิ้งนะแต่ผมจะเขียนตัวเลขให้เลยนะครับออมสินนี่ นี่ละไอ้ ถ้าพี่น้องที่ติดตามอยู่ก่อนก็สิฮู้ดีนะครับแต่ผู้ที่เข้ามาใหม่ก็ เบิ่งเอาแต่ตัวเลขก็พอนะครับ มันก็เข้าดีอยู่ ออมสินนี่ก็ได้ เข้าสองงวดสามงวดแล้วก็ผิดงวดนึงก็เข้าของมันก็ ผมเฮ็ดก็ตั้งแต่พุ่นละตั้งแต่โควิด โควิดมาปีที่แล้วจนมาฮอดโควิดปีนี้มาอีกรอบนะครับออมสินนี่ก็ได้ถ้าพี่น้องที่ติดตามอยู่ก็สิฮู้ดีว่าเลขผมเป็นแบบใดนะครับ บ่ฮู้ว่ามันออกมื้อเดียวกันบ่น่าจะออกมื้อเดียวกันมั้งเนาะน่าจะออกวันที่สิบเจ็ดนะครับ เอาตัวเด่นนะครับงวดนี้ เด่นสี่ห้าหกนะครับ ออมสิน เด่นสี่ห้าหก เฮาก็มาเฮ็ดตัวจับมันนะครับ เอาเป็น สามสี่ สามห้า สามหก กันเบิ้ลสี่สี่ สี่ห้า สี่หก เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหกนะครับผมให้หลายตัวพอสมควรนะออมสินนี่ ว่าออมสินว่าหวยใหญ่ดอกว่า แต่ว่าเลขมันออกในนี้นะครับ เลขออมสินออกในนี้ อ่า แล้วก็ผมก็ยังบ่ฮู้นะครับคือกันนะว่าออกบนออกล่างเพราะเลขออมสินผมนี่ ถามว่ามันเข้ามันเข้าแน่นอนแหละ แต่ว่ามันสิเข้าบนหรือเข้าล่างเข้าตรงหรือเข้ากลับแค่นั้นแหละนะครับ นะ อย่างเมื่อกี้มันออกอ่าหกเก้าสามเก้าบ่ ศูนย์สามเก้ากับหกเก้า นี่นะ ที่ผมเน้นให้ผมก็เน้นให้ไปเป็นเก้าสามไปสั้นแต่มันออกสามเก้านะ อ่าก็มีใกล้เคียงก็มีนี่แหละเจ็ดเก้า อย่างของมันนะ แต่ออกนะออกแน่นอนแหละในนี่แหละ แต่สิออกคู่ใดออกตัวใดนะครับ ที่นี่ มาถามถึงตัวเน้นมาว่ากัน ตัวเน้นนะครับ ตัวเน้น เดี๋ยวผมหาปากกาอีกก่อนปากกาก็ได้ เอาปากกามาวงให้ก่อนไหม ปากกาเน้นปากกาเน้น เอาเป็น นี่ซะ เน้นไปสี่ตัวนะครับ กลับน้ำเด้อนะครับตัวที่ผมเน้นอ่ะไอ้พวกนี้กันนะครับ ก็ลองเบิ่งว่ามันสิเข้าต่อได้อีกบ่นะมันก็เข้าดีพอสมควร อันนี้ก็คือตัวเน้นสองห้าสองหกสามห้าสามหกนะ จักสิออกบนออกล่างหรือสิออก ออกตัวบนเน้นก็ได้ซื้อจังใดก็ได้อย่าให้เจ้าของขาดทุนนะ อย่าไปล่ำซ้ำกันเบิดก็ได้นะครับอย่าไปซื้อซ้ำกันเบิด เขาก็ซื้ออ่า ตัวละห้าบาทสิบบาทไปซุ่มนี่ตัวอ่าซุ่มสี่ตัวนี่ก็เอาเป็นตัวยืนตัวนักแน่แล้วก็ซื้อซุ่มนี่กันไว้เพื่อว่ามันออกซุ่มนี่อย่างสี่นะ อย่าไปซื้อพวกนี้แกอย่าไปอัดมันทุกตัวนะ อ่าตัวละห้าบาทสิบบาทตัวนี้ก็ นักแน่ก็ได้นะครับสองตัว กลับน้ำนะ สองห้าสองหกสามห้าสามหกนี่ก็ได้ หรือว่าคันมันบ่ออกตามกับคันลาดไปพี่แล้วเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกพี่แล้ว นะครับแต่สี่ห้าหกต้องติดให้เห็นนะครับ หรือว่าพี่น้องได้ออมสิน นะได้ตัวใดมาแต่ว่าออมสินก็ส่วนน้อยแต่ว่าสิมีคนเฮ็ดก็ได้แต่ว่าผมนี่เฮ็ดออมสินนะ ออมสินแล้วก็หวยหุ้นก็ โอเคอยู่เด้ หวยหุ้นช่องเก้าแล้วก็หวยหุ้นตลาดเช้านะมันมีสองหุ้นในหุ้นไทยเฮา หวยหุ้นตลาดเช้าแล้วก็ หวยหุ้นบ่ายเนาะมันออกตอนเช้าตอนบ่ายกับตอนเย็นปิดนะออกแม่สามรอบพุ่นละ ออกสามรอบสร้างมัน แต่ว่าเมื่อวานนี่ก็โอเคนะครับหวยหุ้นก็ได้แต่ผมบ่ได้ลงให้บ่ได้เฮ็ดให้นะ หรือว่าใครอยากได้ก็ ไลน์มาหรือว่าแชทมาหรือว่ามาใต้คอมเมนต์ ถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้เขามาทางไลน์นะครับเพราะว่าไลน์นี่ผมสิส่งให้ได้ ไปไปเอาตอนบ่ายกันนะผมต้องเบิ่งเลขตอนเช้าก่อนว่ามันออกแบบใดเอาเอาเลขตอนเช้าแล้วก็ ตอนบ่ายมันออกแบบใดก็ นั่นละ <coughs> มันก็โอเคดีอยู่ หวยหุ้นก็ได้ อันนี้เป็นออมสินนะ เฮ็ดออมสินอยู่ยังไปดันอื่นอันอื่นอยู่ผมก็ได้ นะครับเอาตามนี้แหละเอาตัวเน้นนะครับ ตัวอื่นก็ให้ซื้อติดไว้ รุ่นออมสินก่อนแล้วจังไปรุ่นหวยใหญ่นะ อืม รุ่นหลายๆอันรถจังม่วน อืม โอเคนะครับออมสินนี่บ่เอายาวนะเอาซ้ำนี่แหละสั้นๆจ้อๆนะครับ สำหรับพี่น้องที่ขอมากก็ได้ก็ตามที่ผมบอกแล้วนะให้ซื้อเบิดทุกตัว แต่ว่าอย่าไปซื้อหลาย นะหรือว่าไผมากพี่ก็ซื้อพี่ได้นะครับให้ติดสี่ห้าหกไว้นะ ให้ติดสี่ห้าหกไว้ ต้องติดให้เห็นละไม่บนก็ล่างละสี่ห้าหกนี่ตัวเด่นมันนี่ ที่นี่ตัวจับมันก็สองสามสี่แล้วก็ โดดขึ้นไปเป็นเก้าเลย นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับออมสินก็ได้สวัสดีครับ